ยังไงมันเปลี่ยนสีแล้ว ทุกคนตอนนี้เมษาอยู่ข้างนอกนะ เมษาจะพาทุกคนมาดูไฟ ตรงเนี้ยมันเป็น เขาบอกว่ามันเป็น เอ่อ มิกาเซออน
Vesitorni.
มิกา
Non po'.
เออมันเป็นเหมือนแท้งน้ำอ่ะ เออ แล้วทีเนี้ยเวลาจะถึงวันคริสต์มาสหรือว่าถึงปีใหม่อย่างเงี้ยเขาก็จะเปิดไฟ มันเป็นแท้งปล่อยน้ำแล้วน้ำที่เนี่ยสะอาดมาก มันมีเด็กวัยรุ่นมาด้วย น่าคือกับมี่เนอะ
No, näkö.
ข้างหลังสวยมาก อันเนี้ยเมษาไม่ค่อยได้ออกมาตอนกลางคืนนะ เพราะว่าทำงานกลับบ้านแล้วก็นอน แล้วก็ออกแค่แค่ตอนกลางวัน แต่ว่าช่วงเนี้ยมันจะถึงใกล้คริสต์มาสแล้วอ่ะทุกคน แล้วเขาก็เลยติดไฟ เดี๋ยวจะพาไปดูไฟสวยๆเลยตอนนี้เมษาก็อยู่ตรงที่เขาใส่ไฟมันจะเป็นรูปกวางนะ ทุกคนสวยมาก กวางอันนี้ตัวใหญ่มากเนี่ย มีเขาด้วย บรรยากาศตอนกลางคืน รู้สึกดีมากเลยอะ รู้สึกอบอุ่น ตรงนั้นที่มันเป็นแสงสีน้ำเงินมันคือสะพานนะ เขาเปิดไฟแล้วอะ ตรงนี้เป็นบรรยากาศเมืองเก่ามันก็จะไม่ค่อยเห็นอะไรนะ เพราะมันเป็นตอนกลางคืนไอ้ที่สีเหลืองๆนั้นมันที่เขาเปิดไฟ แล้วก็มันสะท้อนลงแม่น้ำ ตอนนี้เขายังไม่ใส่ไฟเยอะนะ แต่ว่าเริ่มเริ่มใส่ไฟแล้ว ตรงนี้มันเป็นบาร์แล้วก็เป็นร้านอาหารนะ เขาจะเปิดไฟกระพริบไว้แบบเนี้ย เวลากลางคืนอะแต่ว่าปีนี้มันก็เงียบๆเนาะ เพราะอาจจะเป็นกับโควิดด้วย บรรยากาศดีมาก ปกติหลอดไฟตรงเนี้ยเขาก็จะติดไฟเหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้เขายังไม่ติด มันยังไม่ถึงวันเนาะ ไฟมันเปลี่ยนสีแล้วทุกคน ว้าว ตอนแรกมันเป็นสีน้ำเงินใช่นั่นไงมันเปลี่ยนสีแล้ว <laughs> อุ้ยสวยอ่ะ ตื่นเต้นขนาดไหนฟังจากเสียงเอานะ โอ้ยชีวิตเหมือนไม่เคยได้ออกมาตอนเวลากลางคืนรู้สึกตื่นเต้นมาก ตอนนี้มือเย็นมากทุกคน เดี๋ยวเมษาจะต้องกลับบ้านแล้วนะ ตรงเนี้ยเข้าไปข้างในมันจะเป็นหลุมฝังเดือนธันวาเขาจะเอาไฟเอาเทียนมาใส่
ค่ะเดือนศพ
เพราะว่ามันถึงวันคริสต์มาสแล้วก็จะถึงปีใหม่ใช่ไหม เขาก็จะจุดเทียนให้เดี๋ยววันหลังเมษาจะพาทุกคนมาดูตอนนี้เมษาก็ขอกลับบ้านก่อนนะทุกคนหนาวมากข้างนอกอะ ลาไปก่อนนะ